พบกับ นัดชาแนลเช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี่ครับ นี่เนาะ คุณเคยทอดหมูหรือไก่หรืออะไรไหม ที่มีแป้งติดอะไรติดครับเนี่ยเนาะนั่นมันแข็งไงครับเนี่ยมันแข็งเงี้ยมันยังแข็งเงี้ย เนี่ยครับ แกะไม่ออก ครับผม มีวิธีครับ แต่ถามว่ามันออกไหมออกนะครับถ้าเราไปแช่น้ำไว้ก็จะใช้เวลาหน่อยเนาะ ถ้าอยากให้ออกเร็วนะครับมีวิธีแก้แบบเราต้องการแบบเอ้ยมันทอดนี่เสร็จแล้วเราต้องการผัดกะเพราหรือทำอะไรอย่างอื่นต่อไปเลย สามารถทำได้เลยครับแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีเนาะเดี๋ยวมาชมกันครับว่าทำยังไง นี่วิธีการครับก็เปิดน้ำเนาะ เปิดน้ำก๊อกเรานี่เลยครับเปิดใส่ไปเลย ให้ท่วมพอดีกับ ที่มันติดเนาะเนี่ย ที่มันติดกระทะแล้วก็ เอามาครับเนี่ยมาใส่แก๊สเนาะตั้งไฟ เปิดไฟแรงๆนะครับนี่เนาะ เราตั้งไว้อย่างนี้จนน้ำเดือดนะครับ เนาะ จนน้ำเดือดเดี๋ยวพอน้ำเดือดเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงครับผม นี่ครับพอน้ำเดือดแล้วก็มาดูเลยครับผมนี่เนาะ ต้มจนน้ำเดือดนี่เลยนะครับ ต้มไปสัก แป๊บหนึ่งนะครับผม ต้มไปแป๊บหนึ่ง นี่นะเอาทัพพีที่แป้งติดเนาะ ใส่ลงไป ให้มันเดือดไปเลย ครับนะ ปิดแก๊สเลยก็ได้ครับน้ำมัน ร้อนอยู่แล้วนะแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแช่ไว้แป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับพอเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะพอได้ครับนี่ครับมาดูกันครับว่า สิ่งที่ติดกระทะครับ มันจะหายไปไหมเนาะว่ามันจะง่ายอย่างที่ผมพูดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไปดูกันเลย นี่ครับเทน้ำออกเนาะ เทน้ำออกก่อนโอ้มืดนิดนึงนะครับผม นี่ครับมาดูกันเลย นี่ครับ โอ้ทำไมมืดจังเลยแป๊บนึงนะ นี่ครับดูสิ่งสกปรกครับที่ติดครับ นี่ ยุ่ยเลยครับนี่
ทำไมไม่เอาไปแช่
นี่
เองจะตายแต่อัดคลิป อะไร
นี่ครับ เนาะนี่ครับนี่ขึ้นละลายหมดแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ต้อมเขี่ยให้ดูเลยครับนี่ครับ ออกหมดเลยครับจากคราบแข็งๆเนาะติดแน่นๆเนาะ ออกหมดเลยครับเนี่ยละลายออกหมดเลยครับ นี่ เนาะก็ไปทำกันได้ครับนี่คือเป็นวิธีที่เร็วเร็วที่สุดเนาะ ที่ว่าไม่ต้องไปแช่กระทะแช่อะไรไม่ต้องไปแบบลงแรงขัดฝอยขัดจน แขนเป็นกล้ามนะครับอันนี้ใช้ได้ผลเนาะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ